สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์กำเนิดตัวตนใหม่ ผมหวังว่าวันนี้คุณตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นกว่าเมื่อวาน แต่ถ้ายังไม่เป็นไรครับ เพราะวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นให้คุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเองอีกครั้ง กรุณากั้นขั้นจิตใจให้ดีเพราะคอนเทนต์นี้ไม่ได้มาเพื่อเล่นๆพอดแคสต์กำเนิดตัวตนใหม่ ที่จะทำให้คุณเลิกเป็นทาสอารมณ์ตัวเองสักที วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญที่อยากแชร์ เรื่องที่หลายคนรู้แต่ทำไม่ได้ เรื่องที่ถ้าทำได้จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลนั่นคือ 8 จิตวิทยาคุมอารมณ์ ลองถามตัวเองดูสิครับว่าในหนึ่งวันคุณโดนอารมณ์ลากไปกี่ครั้ง โกรธจัดจนพูดร้ายๆกับคนที่รัก เครียดจนนอนไม่หลับทั้งที่พรุ่งนี้มีงานสำคัญ กลัวจนไม่กล้าเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เศร้าจนลุกไม่ขึ้นแม้แต่จะอาบน้ำ นี่แหละครับคือปัญหาของมนุษย์ส่วนใหญ่ เราไม่ได้ล้มเหลว เพราะไม่มีความสามารถ เราไม่ได้พลาด เพราะไม่มีโอกาส แต่เราพ่ายแพ้เพราะไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเอง วันนี้ผมจะแชร์ 8 เทคนิคจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณกลับมาเป็นนายของอารมณ์ตัวเอง ไม่ใช่ทาสของมันอีกต่อไป ใครที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลง ใครที่เหนื่อยกับการถูกอารมณ์บงการชีวิต ฟังให้จบนะครับ เพราะนี่อาจเป็นการลงทุน 30 นาทีที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตคุณก็ได้ 1. เทคนิค 5 วินาที 5 second rule เทคนิคแรกที่ผมอยากแนะนำเรียบง่ายมาก แต่ทรงพลังสุดๆ นั่นคือกฎ 5 วินาที เวลาที่อารมณ์กำลังพุ่งขึ้น ไม่ว่าจะโกรธเศร้ากลัวหรือตื่นเต้นเกินเหตุ อย่าเพิ่งตอบโต้นับในใจ1ถึง2ถึง3ถึง4ถึง5แค่ 5 วินาทีนี้จะช่วยให้สมองส่วนเหตุผลของคุณกลับมาทำงาน คุณรู้ไหมคนส่วนใหญ่พังเพราะการตัดสินใจในช่วงอารมณ์ร้อน แฟนเลิก งานหลุดเงินหายทั้งหมดนี้เพราะไม่รู้จักรอแค่ 5 วินาที สมองของเราแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆ คือส่วนอารมณ์ที่ทำงานอัตโนมัติ และรวดเร็ว กับส่วนเหตุผลที่ช้ากว่าแต่ฉลาดกว่า เวลาที่อารมณ์กำลังพุ่งสมองส่วนอารมณ์จะทำงานเต็มที่แล้วปิดกั้นสมองส่วนเหตุผล การนับ1ถึง5จะช่วยให้สมองส่วนเหตุผลมีเวลากลับมาทำงาน ลองคิดดูถ้าคุณเคยนับ1ถึง5ก่อนตอบแชทแฟนตอนโกรธ เรื่องอาจจะไม่บานปลาย หรือถ้าคุณนับ1ถึง5ก่อนกดซื้อของที่ไม่จำเป็นเงินในบัญชีคงเหลือมากกว่านี้ หรือถ้าคุณนับ1ถึง5ก่อนเถียงกับเจ้านายงานคุณอาจจะยังอยู่ นี่เป็นเครื่องมือง่ายๆที่จะช่วยให้คุณหยุดปฏิกิริยาอัตโนมัติที่มักจะทำลายชีวิตคุณ 5 วินาทีแลกกับชีวิตที่ไม่ต้องเสียใจภายหลังคุ้มไหม ผมเคยมีประสบการณ์ตรง วันนั้นมิกนอมาด่าผมในที่สาธารณะ ผมโกรธมาก พร้อมจะด่ากลับด้วยถ้อยคำที่รุนแรงกว่า แต่ผมนับ1ถึง5และในวินาทีที่ 5 ผมเห็นว่าคนคนนั้นกำลังมีปัญหาชีวิต ไม่ได้มีปัญหากับผม ผมเลยเลือกที่จะไม่ตอบโต้ ผลลัพธ์คือวันนี้เราสองคนกลายเป็นเพื่อนกัน แค่รอ 5 วินาที คำถามคืออะไรในชีวิตคุณที่พังไปแล้ว เพราะไม่รอแค่ 5 วินาที 2. การเปลี่ยนมุมมอง Reframe เทคนิคที่ 2 ที่ผมอยากแนะนำคือ การ Reframe หรือการเปลี่ยนมุมมอง สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่ไม่ใช่เหตุการณ์ แต่เป็นความคิดและการตีความของเราต่อเหตุการณ์นั้น ถ้าเจอรถติดแทนที่จะคิดว่าชีวิตกูซวย จังต้องมาเสียเวลากับรถติด ลองเปลี่ยนเป็น โอเคนี่เป็นโอกาสให้เราได้ฟังพอดแคสต์ดีๆ หรือโทรหาคนที่เรารัก ถ้าโดนด่าแทนที่จะคิดว่า ไอ้เวรเอ้ยกล้าดูถูกกู ลองคิดว่า นี่อาจเป็นโอกาสให้เราได้พัฒนาตัวเองหรือไม่ก็แค่คนที่มีปัญหาชีวิตมากกว่าเรา ถ้าสอบตกแทนที่จะคิดว่า กูโง่ว่าไม่มีวันทำได้ ลองเปลี่ยนเป็นนี่คือบทเรียนที่ทำให้รู้ว่า ต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้ การเปลี่ยนมุมมองไม่ได้หมายความว่า เราหลอกตัวเอง แต่หมายถึงการเลือกมองในมุมที่สร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์ เพราะในทุกสถานการณ์ย่อมมีมุมมองหลายแบบแล้วทำไมเราต้องเลือกมุมมองที่ทำร้ายตัวเองด้วย มีเรื่องเล่าเก่าแก่เรื่องหนึ่ง ชาวนาคนหนึ่งม้าหนีหายไปเพื่อนบ้านมาเยี่ยมและปลอบใจว่า โชคร้ายจังเลยที่ม้าหนีไป ชาวนาตอบว่า ใครจะรู้ว่านี่เป็นโชคร้ายหรือโชคดี วันต่อมาม้ากลับมาพร้อมกับม้าป่าอีก10 ตัวเพื่อนบ้านมาแสดงความยินดีว่า โชคดีจังเลยที่ตอนนี้มีม้าเพิ่ม ชาวนาตอบว่า ใครจะรู้ว่านี่เป็นโชคดีหรือโชคร้าย วันถัดมาลูกชายของชาวนาพยายามฝึกม้าป่าแต่ตกลงมาขาหัก เพื่อนบ้านมาปลอบว่า โชคร้าย จังที่ลูกชายขาหัก ชาวนาตอบว่า ใครจะรู้ว่านี่เป็นโชคร้ายหรือโชคดี อีกไม่กี่วันต่อมาทหารมาเกณฑ์คนหนุ่มในหมู่บ้านไปรบแต่ลูกชายชาวนารอดพ้นเพราะขาหัก นี่คือพลังของการเปลี่ยนมุมมอง เราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะมองมันยังไง คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เจอปัญหา แต่เป็นคนที่เปลี่ยนวิธีมองปัญหา 3. การหยุดความคิดอัตโนมัติด้วยคำว่า หยุด ท่า thought stopping เทคนิคที่ 3 คือ ท่า thought stopping หรือการหยุดความคิดด้วยคำว่า หยุด ความคิดลบเป็นเหมือนรถไฟที่วิ่งไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด และถ้าปล่อยให้มันวิ่งไปเรื่อยๆ มันจะนำคุณไปสู่จุดที่มืดมน เวลาที่คุณเริ่มคิดว่า กูทำไม่ได้หรอก กูมันห่วย คนอื่นเก่งกว่ากูหมด ชีวิตกูคงไม่มีวันดีขึ้น ให้พูดในใจว่า หยุด เสียงดังๆ หรือถ้าอยู่คนเดียวก็ตะโกนออกมาเลยก็ได้ ใช้ให้เป็นสัญญาณเตือนสมองว่าคุณกำลังถล่มทลายตัวเองแล้ว ดึงความคิดกลับมาอยู่กับปัจจุบัน กับสิ่งที่ทำได้จริง กับก้าวเล็กๆ ที่จะพาไปข้างหน้า ลองคิดดูเวลาในชีวิตมีจำกัด ทำไมคุณถึงเสียเวลามานั่งคิดแย่ๆกับตัวเอง เวลาเดียวกันนั้น คนอื่นกำลังเดินหน้าพัฒนาตัวเอง นักประสาทวิทยาศาสตร์บอกว่า เราคิดวันละประมาณ 6,000 ความคิด และ 80% ของความคิดเหล่านั้นเป็นความคิดลบ ถ้าเราไม่หยุดมันเราจะจมอยู่กับความคิดลบ 4,800 ความคิดต่อวัน คิดดูสิว่ามันจะทำร้ายเราขนาดไหน ผมเคยผ่านช่วงเวลาแย่ๆในชีวิต ตกงานเงินหมดแฟนทิ้ง และความคิดลบก็ถาโถมเข้ามา มึงมันไร้ค่า ไม่มีใครรักมึงหรอก ชีวิตมึงจบแล้ว แต่ผมใช้เทคนิคนี้ทุกครั้งที่ความคิดลบเริ่มเข้ามาผมจะตะโกนในใจว่า หยุด แล้วเปลี่ยนไปคิดถึงก้าวเล็กๆ ที่จะทำวันนี้สมัครงานสักหนึ่งที่หางานฟรีแลนซ์ออกไปวิ่งอ่านหนังสือ หลังจากทำแบบนี้ไปสักพัก ผมก็ค่อยๆลุกขึ้นจากความล้มเหลว ได้งานใหม่ ที่ดีกว่าเดิม ได้เจอคนที่ใช่ และสำคัญที่สุดคือรู้สึกดีกับตัวเอง ความคิดลบเป็นสิ่งเสพติด ยิ่งคิดยิ่งอยากคิด แต่คุณหยุดมันได้ ด้วยคำง่ายๆคำว่า หยุด 4. การหายใจอย่างมีสติ Mindful Breathing เทคนิคที่ 4 คือ Mindful Breathing หรือการหายใจอย่างมีสติ ลมหายใจคือสิ่งที่ธรรมชาติให้มาฟรีๆเพื่อรีเซ็ตอารมณ์ และมันทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าคุณกำลังทำอะไร เวลาที่รู้สึกว่าอารมณ์กำลังพุ่งสูง ให้หายใจเข้าลึกๆนับ1ถึง2ถึง3ถึง4กลั้นไว้สั้นๆ แล้วหายใจออกช้าๆนับ1ถึง2ถึง3ถึง4ถึง5ถึง6ทำแค่3รอบสมองจะได้ออกซิเจนเพียงพอระบบประสาทพาราซิมพาเทกจะทำงาน และคุณจะกลับมาควบคุมตัวเองได้ ไม่มีใครรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณสามารถทำได้ทุกที่ไม่ว่าจะอยู่ในห้องประชุมรถติด หรือกำลังทะเลาะกับแฟน วิทยาศาสตร์บอกว่าเมื่อเราหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ มันจะกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทกก่อน ซึ่งเป็นระบบพักผ่อนและย่อยอาหาร ตรงข้ามกับระบบสู้หรือหนีที่ทำงานเมื่อเราเครียด เคยสังเกตไหมว่าทำไมคนเราถึงสูบบุหรี่เวลาเครียด เพราะการสูบบุหรี่คือการหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ แต่คุณไม่จำเป็นต้องทำร้ายปอดเพื่อได้ผลลัพธ์แบบเดียวกัน ผมเคยมีประสบการณ์ตอนที่ต้องขึ้นพูดต่อหน้าคนเป็นร้อยใจเต้นแรงมือสั่นกลัวมาก แต่ผมใช้เทคนิคการหายใจนี้ แค่3รอบหัวใจเริ่มเต้นช้าลงมือหยุดสั่น และผมสามารถพูดได้อย่างมั่นใจ ลองใช้เทคนิคนี้เมื่อกำลังจะโกรธระเบิด รู้สึกวิตกกังวลสุดขีดกำลังจะตัดสินใจสำคัญภายใต้ความกดดันนอน ไม่หลับเพราะความคิดวนไปวนมารู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งที่ต้องเผชิญการหายใจคือยาสารพัดประโยชน์ที่ไม่มีวันหมดอายุและฟรีทำไมไม่ใช้ล่ะ 5. เทคนิคห้องพัก 10 นาที 10 minute wait เทคนิคที่ 5 คือ 10 minute wait หรือเทคนิคการรอ 10 นาที ถ้าอารมณ์มากเกินไปให้บอกตัวเองว่าจะตัดสินใจหรือตอบโต้หลังจากผ่านไป 10 นาที เพราะสมองเราต้องการเวลาในการประมวลผล 10 นาทีอาจเปลี่ยนการตัดสินใจที่จะติดตัวคุณไปอีกหลายปี มีคนเคยบอกว่า อารมณ์ชั่ววูบอาจทำลายชีวิตที่สร้างมา10 ปี เพราะฉะนั้นการรอแค่10 นาทีไม่ใช่เรื่องมาก ลองคิดดูเคยมีกี่ครั้งที่คุณรีบตอบข้อความทั้งที่โกรธแล้ว เรื่องก็บานปลาย เคยมีกี่ครั้งที่คุณรีบลาออกจากงานเพราะโมโหแล้ว ต้องมานั่งเสียใจภายหลัง เคยมีกี่ครั้งที่คุณเผลอกดสั่งของออนไลน์ตอนอารมณ์ชั่ววูบไปแล้วเงินในบัญชีก็หายไปเปล่าๆ ในช่วง 10 นาทีนี้ลองทำอะไรที่เบี่ยงเบนความสนใจออกจากอารมณ์ เดินออกไปข้างนอก ดื่มน้ำ ล้างหน้า ฟังเพลงสักเพลง อ่านหนังสือสักหน้า หรือพูดคุยกับเพื่อนที่ไว้ใจได้ มีเรื่องเล่าว่าลินคอล์นประธานาธิบดีสหรัฐ เวลาโกรธใครมากเขาจะเขียนจดหมายแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรง แต่เขาจะไม่ส่งจดหมายนั้นออกไปทันที เขาจะเก็บมันไว้ในลิ้นชัก และกลับมาอ่านในวันถัดไป ส่วนใหญ่เขาจะฉีกจดหมายนั้นทิ้ง เพราะเห็นว่ามันรุนแรงเกินไป ผมเองก็เคยใช้เทคนิคนี้ตอนที่โดนเพื่อนหักหลัง ผมโกรธมาก อยากจะโทรไปด่าให้สาสม แต่ผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ 10 นาที และสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ทำอะไรจนกว่านาฬิกาจะดัง 10 นาทีผ่านไปความโกรธยังอยู่แต่ผมเริ่มคิดได้ว่าการโทรไปด่าจะไม่แก้ปัญหาอะไร มีแต่จะทำให้เรื่องแย่ลง ผมเลยเลือกที่จะรอให้ใจเย็นลงก่อนแล้ว ค่อยคุยกันดีๆในวันถัดไปผลลัพธ์คือเราได้เคลียร์ความเข้าใจผิด และยังเป็นเพื่อนกันจนถึงทุกวันนี้ 10 นาทีอาจดูนาน แต่มันสั้นกว่าหลายปีที่ต้องมาเสียใจ กับการตัดสินใจผิดๆ คุณว่าไหม 6. การเขียนบันทึกอารมณ์ Emotional Journaling เทคนิคที่ 6 คือ Emotional Journaling หรือการเขียนบันทึกอารมณ์ บางทีอารมณ์มันมากเกินกว่าจะเก็บไว้ในใจ ให้เอามันออกมาด้วยการเขียน เขียนทุกอย่างที่รู้สึกลงไปไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาอ่าน ไม่ต้องกังวลว่าจะเขียนดีหรือไม่แค่ระบายออกมา การเขียนทำให้เราเห็นความคิดตัวเองชัดเจนขึ้น บางทีพอเขียนเสร็จคุณอาจจะหัวเราะกับความคิดไร้เหตุผลของตัวเอง นักวิจัยที่มหาวิทยาลัยเท็กซัสพบว่าการเขียนบันทึกอารมณ์เพียง 20 นาที ต่อวันสามารถลดความเครียดความวิตกกังวล และอาการซึมเศร้าได้ นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกันอีกด้วย หลายครั้งที่ผมโกรธมาก แต่พอเขียนออกมาแล้ว เห็นว่าตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่ ผมรู้สึกอายกับความคิดตัวเองซะอีก เพราะมันไร้เหตุผลมาก ลองทำแบบนี้เวลาที่รู้สึกว่าอารมณ์กำลังท่วมท้น หยิบกระดาษมาหนึ่งแผ่น หรือเปิดแอปโน้ตในมือถือ แล้วเขียนตอบคำถามเหล่านี้ ตอนนี้ฉันรู้สึกอะไร อะไรทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้ ความคิดที่ทำให้ฉันรู้สึกแย่คืออะไร มีมุมมองอื่น ที่เป็นไปได้ไหม ฉันจะทำอะไรต่อไปที่เป็นประโยชน์ การเขียนไม่ใช่แค่ระบายอารมณ์ แต่เป็นการพาตัวเองออกจากพายุอารมณ์ มาเป็นผู้สังเกตการณ์และเมื่อเราเห็นอารมณ์จากมุมมองของผู้สังเกตการณ์เราจะควบคุมมันได้ดีขึ้น อย่ากลัวที่จะเขียนความรู้สึกที่แท้จริง ไม่มีใครจะมาตัดสินคุณ แค่ระบายมันออกมาแล้วเผาทิ้งฉีกทิ้ง หรือลบทิ้งก็ได้แค่การเขียนออกมาก็ช่วยให้คุณโล่งขึ้นมาก 7. การพูดกับตัวเองในแบบที่ให้กำลังใจ Self Talk เทคนิคที่ 7 คือ Self Talk หรือการพูดกับตัวเองในแบบที่ให้กำลังใจ คุณพูดกับตัวเองยังไงในช่วงที่รู้สึกแย่ กูทำไม่ได้หรอก กูมันไร้ค่า ทำไมกูโง่จัง ไม่มีใครรักกูหรอก ลองถามตัวเองว่าถ้าเพื่อนสนิทของคุณกำลังรู้สึกแบบเดียวกัน คุณจะพูดกับเขาแบบนี้ไหม คำตอบคือไม่ใช่แน่นอน แล้วทำไมคุณถึงปฏิบัติกับตัวเองแย่กว่าที่จะปฏิบัติกับคนอื่น เปลี่ยนคำพูดกับตัวเองให้เป็นแบบที่คุณจะพูดกับคนที่คุณรัก เรื่องนี้ยาก แต่เราทำได้ ผิดพลาดไม่เป็นไร เราเรียนรู้จากมัน เราผ่านเรื่องยากๆมาหลายครั้งแล้วครั้งนี้ก็ผ่านได้ คำพูดสร้างความเป็นจริง สิ่งที่เราพูดกับตัวเองซ้ำๆจะกลายเป็นความเชื่อ และความเชื่อจะกลายเป็นพฤติกรรม และพฤติกรรมจะกลายเป็นผลลัพธ์ มีงานวิจัยที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ นักกีฬาที่พูดกับตัวเองในแง่บวกระหว่างการแข่งขันมีโอกาสชนะมากกว่า 20% นักเรียนที่พูดกับตัวเองว่า ฉันทำได้ ก่อนสอบทำคะแนนได้ดีกว่าคนที่สงสัยในความสามารถตัวเอง ผมยังจำได้ตอนที่ผมกำลังจะออกไปพูดบนเวทีครั้งแรก ความกลัวเข้ามาเต็มๆ ในใจคิดว่า กูทำไม่ได้หรอก กูจะทำพลาดคนจะหัวเราะเยาะ แต่ผมรู้ทัน ผมหยุดความคิดนั้น และเปลี่ยนเป็น เราเตรียมตัวมาดีแล้ว เรามีข้อมูลที่มีคุณค่า เราอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่เราจะทำให้ดีที่สุด ทุกคนเริ่มต้นที่จุดนี้ เราจะผ่านมันไปได้ ผลลัพธ์ผมพูดได้ไม่สมบูรณ์แบบมีติดขัดบ้าง แต่ผมไม่ได้พังยับเยินอย่างที่กลัว และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมกล้าพูดบนเวทีมากขึ้นเรื่อยๆ คนเราไม่ได้เป็นอย่างที่คิดแต่เป็นอย่างที่พูดกับตัวเองซ้ำๆ วันนี้คุณพูดอะไรกับตัวเองบ้าง 8. ระบบ if then เพื่อเตรียมรับมืออารมณ์ if then planning เทคนิคสุดท้ายคือ if then planning หรือระบบ if then เพื่อเตรียมรับมืออารมณ์ ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน แต่เราเตรียมพร้อมได้ วางแผนล่วงหน้าว่า ถ้าเกิดสถานการณ์ที่กระตุ้นอารมณ์ แล้วคุณจะทำอะไร ถ้าเจอรถติดแล้ว ฉันจะฟังพอดแคสต์กำเนิดตัวตนใหม่ ถ้ามีคนมาวิจารณ์งานเรา แล้ว ฉันจะหายใจลึกๆ3 ครั้งและถามว่ามีอะไรที่ฉันปรับปรุงได้บ้าง ถ้ารู้สึกท้อแท้กับเป้าหมาย แล้ว ฉันจะอ่านบันทึกความสำเร็จที่ผ่านมา ถ้าอยากกินของไม่ดีต่อสุขภาพเพราะเครียด แล้ว ฉันจะดื่มน้ำ1แก้วก่อนและเดินออกไปข้างนอก 5 นาที การมีแผนล่วงหน้าทำให้คุณไม่ต้องคิดหาวิธีรับมือในตอนที่อารมณ์กำลังพุ่งสูง ซึ่งเป็นช่วงที่สมองส่วนเหตุผลทำงานไม่ดี มีผลการวิจัยที่น่าสนใจคนที่ใช้แผน if then มีโอกาสทำตามเป้าหมายได้สำเร็จมากกว่าคนที่ไม่มีแผนถึง 3 เท่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดน้ำหนักการออกกำลังกายหรือการเลิกบุหรี่ ผมเองก็ใช้เทคนิคนี้ ผมรู้ว่าตัวเองมักจะหงุดหงิดเวลาที่งานเยอะและคนรอบข้างทำให้เสียสมาธิ ดังนั้นผมจึงวางแผนว่า ถ้าผมรู้สึกหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงาน แล้วผมจะบอกว่าขอตัวไปเข้าห้องน้ำและใช้เวลา2 นาทีหายใจลึกๆ มันช่วยได้มาก เพราะแทนที่จะปล่อยให้อารมณ์ควบคุม ผมมีแผนที่จะควบคุมอารมณ์แทน คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่มีอารมณ์ แต่เป็นคนที่รู้วิธีจัดการกับมัน และการมีแผนล่วงหน้าคือวิธีที่ดีที่สุด นี่แหละครับ8จิตวิทยาคุมอารมณ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ไม่ได้ยากเกินความสามารถของคุณแต่ต้องฝึกฝน ลองคิดดูถ้าคุณเอาชนะอารมณ์ตัวเองได้อะไรจะเกิดขึ้น กับชีวิตคุณบ้าง ความสัมพันธ์ดีขึ้น การงานก้าวหน้า สุขภาพกายใจแข็งแรง การเงินมั่นคง ชีวิตมีความสุขมากขึ้น แต่ถ้ายังปล่อยให้อารมณ์ควบคุมอีก1 ปี 5 ปี 10 ปี ชีวิตคุณจะเป็นยังไง จะเสียโอกาสอีกเท่าไหร่ จะทำร้ายคนรอบข้างอีกกี่ครั้ง จะเสียเงินไปกับการตัดสินใจผิดๆอีกเท่าไหร่ จะเสียสุขภาพไปกับความเครียดอีกแค่ไหน ผมอยากให้คุณลองใช้หนึ่งเทคนิคนี้ในสัปดาห์นี้ แค่หนึ่งเทคนิค และดูว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไปยังไง ชีวิตที่ดีกว่ารออยู่อีกฟากของการควบคุมอารมณ์ คุณพร้อมจะข้ามไปหรือยัง ผมเชื่อว่าคุณทำได้เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ และก้าวแรกของคุณคือการฟังพอดแคสต์นี้จนจบ ซึ่งคุณทำได้แล้ว นี่คือพอดแคสต์กำเนิดตัวตนใหม่ ฉบับคุมอารมณ์ ผมหวังว่าสิ่งที่คุณได้ฟังวันนี้จะช่วยให้คุณกลับไปเป็นนายของอารมณ์ตัวเอง พบกันใหม่ในตอนหน้าจำไว้ว่าวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ต้องเก่งกว่าวันนี้ และทุกอารมณ์ล้วนผ่านไปได้ สวัสดีครับ